สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้พบกันก็พาเพื่อนๆมาพบกับต้นสาละ
ลังกา
หรือบางคนก็เรียกว่า ต้นลูกปืนใหญ่นะครับ สาละ
ลังกา
ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ไม่ใช่ต้นสาละที่ปรากฏอยู่ในพุทธประวัติแต่อย่างใดนะครับ เป็นคนละต้นกันนะครับ เพื่อนๆ อาจจะคิดว่าต้นสาละต้นนี้ที่ปลูกกันมากในบ้านเรา และก็ปลูกตามวัดวาอารามนะครับ ก็เพราะว่าต้นสาละต้นนี้เป็น ต้นไม้ในพุทธประวัติ จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ ต้นไม้ต้นนี้ไม่ได้เกี่ยวกับต้นไม้ในพุทธประวัติแต่อย่างใดนะครับ ต้นไม้ต้นนี้ชื่อว่าต้นสาละลังกานะครับ ก็ สาเหตุที่ได้ชื่อว่าต้นสาละลังกานะครับ ก็เพราะว่าบ้านเราได้นำเข้ามาจากประเทศศรีลังกานั่นเองนะครับ แต่พื้นถิ่นต้นกำเนิดจริงๆของเขาอยู่ที่ทางทวีปอเมริกาใต้นะครับ ไม่ได้มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่บ้านเราหรือประเทศศรีลังกาแต่อย่างใดนะครับ ชื่อเรียกว่า สาละลังกาต้นนี้ก็เป็นไม้ทรงพุ่มขนาดสูงใหญ่ ก็สูงได้ถึง 20 เมตรเลยนะครับ ตามที่เคยมีบันทึกไว้ ซึ่งเนื้อไม้เนี่ยว่ากันว่ามีความแข็งมากนะครับ มีความแข็งทนทานจนสามารถที่จะนำมา ทำเป็นวงกบประตูหน้าต่างได้เลยนะครับ ถือเป็นไม้เนื้อแข็งพอสมควร และก็มีความสูงได้ถึง 20 เมตรเลยนะครับ ถือว่าสูงมากนะครับ 20 เมตรเนี่ยก็เป็นไม้ทรงพุ่ม เป็นไม้ที่ นิยมปลูกกันมากตามวัดวาอารามนะครับ เนื่องจากว่าชื่อของเขาอาจจะไปพ้องอาจจะไปตรงกับต้นสาละที่ปรากฏอยู่ในพุทธประวัตินะครับ ก็ลักษณะดอกนะครับ ก็จะเป็นพวงใหญ่นะครับ เป็นพวงใหญ่ๆ ก้านดอกเนี่ยจะใหญ่นะครับ ก็เพราะว่าต้องรองรับผลของ ต้นสาละลังกาต้นนี้นั่นเองนะครับ เนื่องจากว่าผลของเขาใหญ่ ช่อดอกจึงต้องใหญ่ด้วยนะครับ เพื่อที่จะรองรับผลได้ ผลของ ลูกของต้นปืนใหญ่หรือว่า มันมีอยู่2ชื่อนะครับ บ้านเราที่เรียกกันก็คือสาละลังกา แล้วก็ต้นลูกปืนใหญ่ ที่ได้ชื่อว่าต้นลูกปืนใหญ่นะครับ ก็เพราะว่า ขนาดของผลเนี่ยเท่ากับลูกปืนใหญ่ และก็มีขนาดใกล้เคียงกับลูกตะกร้อเลยนะครับ ผลก็จะคล้ายๆกับผลของมะฟิด แต่ผลของต้นสาละเนี่ย กินไม่ได้นะครับ กินไม่ได้ เมื่อสุกร่วงก็จะหล่นลงมา และก็จะมีกลิ่นเหม็นพอสมควรนะครับ แต่ผลของเขานะครับ ก็สามารถที่จะนำมาเพาะปลูกและก็ได้เป็นต้นใหม่นะครับเนี่ยครับ เป็นไม้ที่มีทรงพุ่ม สูงใหญ่ประมาณนี้นะครับ เป็นไม้ไม่ผลัดใบนะครับสำหรับต้นสาละลังกา เนี่ยครับ ก้านช่อดอกจะ ใหญ่แล้วก็ยาวนะครับ เพื่อที่จะรองรับผลของเขานั่นเองนะ ผลจะมีลูกใหญ่มากนะครับ ลูกใหญ่เกือบเท่าลูกตะกร้อนะครับ ประมาณนั้นแหละ เนี่ยครับ ดอกก็จะมีความสวยงามโดดเด่นนะครับ ดอกเขาจะเป็นดอกใหญ่ แล้วก็สีสันเนี่ยถือว่าไม่แพ้กับดอกของต้นไม้ชนิดอื่นๆเลยนะครับ เนี่ยครับ เป็นไม้ที่ให้ดอกทั้งปี ติดลูกทั้งปีนะครับ เป็น ดอกของเขาก็จะประมาณนี้นะครับ จะมีเกสรอยู่จำนวนเยอะมาก ซึ่งผลดีของการมี เกสรเยอะอยู่ในดอกเนี่ย จะทำให้การผสมเกสรเนี่ย สมบูรณ์ดีนะครับ ทำให้ติดผลได้ง่ายเนี่ยครับ ผลก็จะติดแล้วก็จะคล้ายกับผลของมะฟิดประมาณนี้แหละครับ ก็มีขนาดใหญ่พอสมควร แล้วก็เนี่ยครับ อันนี้เป็นดอกตูมๆนะครับ ดอกที่ยังไม่บาน ก็เรียกได้ว่าต้นไม้ต้นนี้เนี่ย จะมีดอกบานทั้งปี และก็จะมีผล ติดอยู่กับ ที่ช่อดอกแบบนี้ทั้งปีเหมือนกันนะครับ ก็เป็นไม้ที่นิยมปลูกตามวัดวาอารามนะครับ เป็นไม้ที่ปลูกตามวัดวาอาราม แล้วก็เป็นไม้ที่นิยมปลูกตามสวนสาธารณะ ก็พอจะหาพบได้เหมือนกันนะครับ ตามสวนสาธารณะต่างๆ หรือว่าตามสถานที่ราชการ หรือไม่ว่าจะเป็น อำเภอประมาณนี้ เพราะว่าพื้นที่เขามีขนาดเยอะพอสมควร จึงสามารถที่จะปลูกต้นไม้ต้นนี้ได้นะครับ ก็เป็นไม้ที่อยู่ได้ทั้งที่แดดรำไรและก็แดด เต็มวันนะครับ การปลูกการดูแลก็ถือว่าเป็นไม้ที่ดูแลง่ายนะครับ สามารถทนแดดทนฝนได้ดีนะครับ เป็นไม้ใหญ่นะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับต้นไม้สวยๆเหมือนเดิมนะครับ